สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาปล่อยสกุชี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอันแรกกันเลย อันแรกก็จะเป็น อ่า ไข่แพนด้านะคะ ก็จะมีตำหนิ ตรงนี้ ตรงนี้เพราะมันมามีอยู่แล้วนะ ตรงนี้แล้วก็หน้าลอกนิดหน่อย ไม่สโลนะคะ อันนี้ราคาสิบห้าบาท ชิ้นต่อมาก็จะเป็นแพนเค้กคิตตี้ก็จะมีตำหนิตามภาพแล้วก็ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ ไม่สโลนะคะ ชิ้นนี้ราคาห้าบาท อันนี้ก็จะเป็นโดรายากินะคะ สีลอกด้านหลัง แล้วก็มีรอยแตกหักตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ไม่สโลนะ ต่อมาเป็นไข่นะคะ ไข่สีมันสดนะ เห็นไหม แต่ว่าในกล้องไม่ค่อยสด ตรงนี้นะคะ ก็จะมีตำหนิแค่ตรงตานิดหน่อยนะคะ ไม่จะโลนะคะ อันนี้เป็นแพนเค้กโดนกัดนะคะ ไม่ค่อยมีตำหนินะคะ ดำก็ไม่ได้ดำด้วย นี่ราคายี่สิบบาท ไข่ก็ยี่สิบนะ ต่อมาเป็นข้าวปุ้นนะคะ จะดำตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ราคาสิบห้าบาท แมวก็สิบห้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นปังก้อนมีตำหนิตรงรอยแตกรอยแยกตรงนี้นะคะ ไม่สโลนะคะ นี่ราคาสิบห้าบาทนะคะ สนใจแอด ไอ ดี ไลน์นะคะ ด้านล่าง วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ